สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่อยนะครับ มิงกลาบาเซียมะ
ฉันตุซาหนวยค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ 8 นะครับนำเสนอเรื่องการขอโทษตอนที่ 4 ครับ
คำว่าขอให้ยกโทษ ภาษาเมียนมาพูดว่าတောင်းပန်တောင်းပန်นะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ รถจักรยานยนต์
ဆိုင်ကယ်ဆိုင်ကယ်
ได้ชนหรือเกิดชน
တိုက်မိတိုက်မိ
อย่างรุนแรง อย่างหนักหน่วง หรืออย่าง
အတင်း
หักเลี้ยวเข้ามา
ချိုးဝင်လာချိုးဝင်လာ
รถยนต์
ကာကာ
หลบเลี่ยง
ရှောင်ရှောင်
หลบเลี่ยง
ရှောင်ရှောင်
บนถนน
လမ်းပေါ်လမ်းပေါ်
ขึ้น
တက်တက်
เดิน
လျှောက်လျှောက်
ความผิด
အပြစ်အပြစ်
โดนไป
ထိသွားထိသွား
ขาหรือเท้า
ခြေထောက်ခြေထောက်
เจ็บ
နာနာနာ
กระดูก
အယိုးအယိုး
หัก
ကျိုးကျိုး
รู้
တိတိ
ช่วย
ကူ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 
ประคองให้
တွဲထူပေးတွဲထူပေး
ผิดพลาด
မှားမှား
โรงพยาบาล
ဆေးရုံ
แกแน่ใต้มีบี
အမလေးကယ်ပါဦး
တောင်းပန်ပါတယ်ခင်ဗျအတင်းချိုးဝင်လာတဲ့ကားကိုရှောင်လိုက်ရလို့ပါ
လမ်းပေါ်မှာတက်လျှောက်နေတဲ့ကျမအပြစ်လဲပါတယ်ခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
ဘယ်ထိသွားသေးလဲဗျစိတ်မကောင်းပါဘူး ဘယ်ထိသွားသေးလဲဗျစိတ်မကောင်းပါဘူး
ခြေထောက်နာလိုက်တာခြေထောက်အရိုးကျိုးသွားလားမသိဘူး
ထပ်ပြီးတောင်းပန်ပါတယ်ကျွန်တော်ကူပြီးတွဲထူပေးပါရစေ
ကျမလည်းမှားတာပဲခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
ခင်ဗျ
အားနာစရာကောင်းလိုက်တာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
ဟာဆိုင်ကယ်နဲ့တိုက်မိပြီ
อะชนกับรถจักรยานยนต์แล้ว
အမလေးကယ်ပါဦး
คุณพระ
ကယ်ပါဦး
คุณพระช่วยด้วย
တောင်းပန်ပါတယ်ခင်ဗျအတင်းချိုးဝင်လာတဲ့ကားကိုရှောင်လိုက်ရလို့ပါ
ขอโทษครับเป็นเพราะว่าต้องหลบรถที่หักเลี้ยวเข้ามาอย่างกระทันหันนะครับ
လမ်းပေါ်မှာတက်လျှောက်နေတဲ့ကျမအပြစ်လဲခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
เป็นความผิดของดิฉันที่ลงมาเดินบนถนนด้วยขอโทษค่ะ
ဘယ်ထိသွားသေးလဲဗျစိတ်မကောင်းပါဘူး
โดนตรงไหนบ้างครับผมเสียใจ
ခြေထောက်နာလိုက်တာခြေထောက်အရိုးကျိုးသွားလားမသိဘူး
หักหรือเปล่า
ထပ်ပြီးတောင်းပန်ပါတယ်ကျွန်တော်ကူပြီးတွဲထူပေးပါရစေ
ขอโทษอีกทีครับให้ผมช่วยประคองนะครับ
ကျမလည်းမှားတာပဲခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
ดิฉันเองก็ผิดเหมือนกันยกโทษให้ด้วยค่ะเหมือนกันยกโทษให้ด้วยค่ะ
ကျွန်တော်ဆေးရုံကိုလိုက်ပို့ပေးမယ်ခင်ဗျ
ผมจะพาไปส่งโรงพยาบาลให้ครับ
အားနာစရာကောင်းလိုက်တာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်
น่าเกรงใจจังขอบคุณค่ะคุณผู้ฟังครับเรามาดูรายละเอียดของการกันนะครับ
ประโยคแรกนะคะဟာဆိုင်ကယ်နဲ့တိုက်မိပြီ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่าหากับรถจักรยานยนต์ได้ชนแล้ว
ในประโยคนี้คำว่าไซเกแปลว่ารถแปลว่ารถจักรยานยนต์เน่แปลว่าและกับด้วยโดยไต้มี่แปลว่าเผลอชนบังเอิญชนหรือได้ชนปีเป็นคำปัจจัยหรือเพิ่งเกิดขึ้นแปลตรงเป็นภาษาไทยได้ว่าแล้วนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ဟာဆိုင်ကယ်နဲ့တိုက်မိပြီ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่าอะชนกับรถจักรยานยนต์แล้ว
สถานี
ชนกับรถจักรยานยนต์แล้ว
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะอมเลเกบาอง
แปลตรงๆได้ว่า แม่เจ้า ช่วยเถิด
ในประโยคนี้คำว่าอเมเลเป็นคำอุทาน เหมือนคำว่า คุณพระ แม่เจ้าในภาษาไทยนะคะ เกบาโองแปลว่า ช่วยเถอะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าอเมเลเกบาโอง
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า คุณพระช่วยด้วย
ခင်ဗျအတင်းချိုးဝင်လာတဲ့ကားကိုရှောင်လိုက်ရလို့ပါ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาได้ว่า ขออภัย ครับ อย่างดื้อรั้น รถที่หักเลี้ยวเข้ามา เพราะว่าต้องหลบเลี่ยง
ในประโยคนี้
เพราะว่าต้องหลบเลี่ยง
คำว่า တောင်းပန်แปลว่าขออภัย ป่าเป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวได้ แต่เป็นคำลงท้ายประโยคใช้ท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ คิมเบียแปลว่าครับอตีแปลว่ายังรุนแรง ยังดื้อรั้น โชแปลว่าทำให้หักหรือเลี้ยว วีแปลว่าข้าว ลาแปลว่ามา แต่เป็นคำขยายคำนามโดยคำกริยาหรือวลีกริยาที่อยู่ข้างหน้าแต่จะขยายคำนามที่อยู่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าที่ ซึ่งหรืออันก้าแปลว่ารถยนต์รวมกันเป็นอตีโชวินลาเดกาแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า รถยนต์ที่หักเลี้ยวเข้ามาโกเป็นคำปัจจัยคำนามเพื่อแสดงสถานะกรรมของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ชาวไล่ยะแปลว่า ต้องหลบเลี่ยง โลแปลว่าเพราะว่าหรือเนื่องจาก โลแปลว่าเพราะว่าหรือเนื่องจากว่า ปาเป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมา ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าတောင်းပန်ပါတယ်ခင်ဗျအတင်း
สำนวนไทยได้ว่า ขอโทษครับ เป็นเพราะว่าต้องหลบรถที่หักเลี้ยวเข้ามาอย่างกะทันหันนะครับ
ประโยคต่อมานะคะလမ်းပေါ်မှာတက်လျှောက်နေတဲ့ကျမအပြစ်လဲပါတယ်ခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
แปลตรงๆได้ว่า
ရှင့်
แปลตรงๆได้ว่า ที่บนถนนที่กำลังขึ้นเดินอยู่ ความผิดดิฉันด้วยเหมือนกัน มีด้วย ยกโทษให้เถิด ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่าလမ်းแปลว่าถนน ทาง ปอ ปอแปลว่าขั้นบน มาเป็นคำปัจจัยแสดงสถานที่และเวลา โดยจะวางไว้ด้านหลังคำนามที่เกี่ยวกับสถานที่และเวลา อาจจะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ณ เมื่อ เช่าแปลว่าเดิน เนเป็นคำกริยาที่แปลตรงได้ว่าอยู่หรืออาศัยอยู่ แต่เมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักแล้วจะสื่อว่ากำลังทำอยู่ แล้วจะสื่อว่ากำลังทำอยู่ แต่เป็นคำขยายคำนามโดยคำกริยาหรือวลีกริยาที่อยู่ข้างหน้าแต่จะขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลได้ว่า ที่หรืออัน จะมาแปลว่าดิฉัน อปิแปลว่าความผิด แลแปลว่าก็ด้วยเหมือนกัน ป่าเป็นคำกริยาแปลว่ามีมีด้วย แต่เป็นคำลงท้ายแต่เป็นคำลงท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ခွင့်လွှတ်แปลว่าขอให้ยกโทษ ปาเป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมาแปลว่าค่าทบทวนประโยคอีกครั้งว่าလမ်းပေါ်မှာတက်လျှောက်နေတဲ့ကျမအပြစ်လဲပါတယ်ခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า เป็นความผิดของดิฉันที่ลงมาเดินบนถนนด้วย ขอโทษค่ะ ถนนด้วย ขอโทษค่ะ
ประโยคต่อมานะคะဘယ်ထိသွားသေးလဲဗျစိတ်မကောင်းပါဘူး
แปลตรงได้ว่า ที่ไหนยังโดนอีก ครับ ใจไม่ดี
ในประโยคนี้คำว่าเบเลถามแปลว่าอย่างไร ที่ไหน อันใด
สถานีวิทยุศึกษา
ที่แปลว่าโดนหรือกระทบ ตัวแปลว่าไป เต้เป็นคำเติมหลังคำกริยาหลัก แปลว่า ยังทำอีก หรือยังเป็นอีก เบียแปลว่าครับ เซแปลว่าจิตใจ มาบูเป็นรูปแบบการปฏิเสธ โดยนำคำกริยามาใส่ระหว่างคำว่า มากับบู มาใส่ระหว่างคำว่า มากับบู แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ไม่ 9แปลว่าดี ป่า เป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมา ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าအောင်းပါဘူး
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า โดนตรงไหนบ้างครับ ผมเสียใจ คุณผู้ฟังครับ พักกันสักครู่ อีกสักครู่เรามาฟังกันต่อนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะ ခြေထောက်နာလိုက်တာခြေထောက်ခြေထောက်အရိုးကျိုးသွားလားမသိဘူး
แปลตรงๆได้ว่า ขา เจ็บจังเลย กระดูกขาหักไปหรือเปล่า ไม่รู้
ในประโยคนี้คำว่า เชดาวแปลว่า ขา หรือเท้า เชดาวแปลว่า ขา หรือเท้า นา แปลว่าเจ็บ ไล่ด่า เป็นคำแสดงการประทับใจและอุทานอย่างสนิทสนม จะเติมหลังคำกริยาหลัก แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า จังเลย แปลได้ว่ากระดูก โจ แปลว่าหัก ตัว แปลว่าไป ล่า แปลว่า หรือไม่ หรือเปล่า ติ แปลว่า รู้ มา บู เป็นรูปแบบการปฏิเสธ โดยนำไข่ระหว่างคำว่า มา กับ บู แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ไม่ นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า เชดาวนาไลตา เชดาวอโยโจตัวลาမသိဘူး
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า เจ็บขาจังเลย ขาจังเลย ไม่รู้ว่ากระดูกขาหักหรือเปล่า
ประโยคต่อมานะคะထပ်ပြီးတောင်းပန်ပါတယ်ကျွန်တော်ကူပြီးတွဲထူပေးပါရစေ
แปลจากภาษาเมียนมาได้ว่า เพิ่มแล้ว ขออภัย แล้วทำให้ลุกขึ้นด้วยเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าထပ်แปลว่าเพิ่มขึ้นอีก บีเป็นคำเชื่อมกริยาสองคำ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า แล้ว တောင်းပန်แปลว่า ขออภัย ขออภัย ปา เป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมา ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ แต่เป็นคำลงท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยา เพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ กู แปลว่าช่วยเหลือ ด้วยแปลว่า จับคู่ หรือคล้อง ทูเป้แปลว่า ช่วยให้ลุกขึ้น ปายาสีเป็นคำต่อท้ายเติมข้างหลังกริยา ที่ใช้ในการเติมข้างหลังกริยา ที่ใช้ในการขออนุญาตอย่างสุภาพ ความหมายในภาษาไทยแปลได้ว่า ขออนุญาตได้ไหม หรือขอทำหน่อยเถอะนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าထပ်ပြီးတောင်းပန်ပါကူပြီးတွဲထူပေးပါရစေ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า ขอโทษอีกทีครับ ให้ผมช่วยประคองนะครับ
ประโยคต่อมานะคะကျမလဲမှားတာပဲခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
แปลตรงๆว่า ดิฉันก็ด้วย นั่นล่ะ ให้อภัยเถอะ ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่าကျမแปลว่าดิฉัน เล่แปลว่าก็ด้วย เหมือนกัน มาแปลว่าผิด ตาเบ้แปลว่า นั่นแหละ เป็นเช่นนั้นเองเลอะแปลว่า ขอให้ยกโทษ หรือให้อภัย ป่าเป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ชิแปลว่าค่า ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าจะประโยคอีกครั้งว่าကျမလဲမှားတာပဲခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
แปลเป็นไทยได้ว่า ดิฉันเองก็ผิดเหมือนกัน ยกโทษให้ด้วยค่ะ
ประโยคต่อมานะคะကျွန်တော်ဆေးရုံကိုလိုက်ပို့ပေးမယ်ခင်ဗျပေးမယ်ခင်ဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆได้ว่า ผม โรงพยาบาล จะพาไปส่ง ครับ
ในประโยคนี้คำว่าจนอแปลว่ากระผม เซยงแปลว่าโรงพยาบาล โก เป็นคำปัจจัยของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ไล่โป๊ปีแปลว่าไปส่งให้หรือพาไปส่ง แม่เป็นคำต่อท้ายเติมข้างหลังกริยา ที่ใช้ในการแสดงการกระทำในอนาคตที่ใช้ในการแสดงการกระทำในอนาคต แปลได้ว่าจะ
สถานีวิทยุศึกษา
คิมยาแปลว่าครับ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าကျွန်တော်ဆေးရုံကိုလိုက်ပို့ပေးမယ်ခင်ဗျအားနာစရာကောင်းလိုက်တာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်
แปลตรงได้ว่า น่าเกรงใจ ดีจังเลย ถือเป็นบุญคุณ ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่าอานาเป็นคำแสดง
ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่าอานาเป็นคำแสดงความรู้สึกเมื่อต้องทำอะไรที่เป็นการรบกวนคนอื่น หรือทำให้คนอื่นลำบาก แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า เกรงใจยาที่ให้คำกริยานั้นเป็นคำนาม แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า น่าเป็น ของที่เป็น หรือสิ่งที่เป็น ถ้ารวมคำเป็นอานาสยา แปลได้ว่า น่าเกรงใจ 9แปลว่าดี ไล่ตา เป็นคำแสดงการประทับใจ และอุทานอย่างสนิทสนม จะเติมหลังคำกริยาหลัก แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า จังเลย เจซูตินแปลว่า จังเลย เจซูตินแปลว่า ถือเป็นบุญคุณ หรือขอบคุณ ป่า เป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมา ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ แต่เป็นคำลงท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ ชิแปลว่าค่ะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า อานาสยาก้าวไล่จ๋าเจซูตินบาเด
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
มีการขอโทษแบบกรณีที่การกระทำของตัวเองนั้นมีผลกระทบไม่ดีต่อคนอื่น หรือทำให้ผลร้ายเกิดกับคนอื่น ทำให้ผลร้ายเกิดกับคนอื่น หรือมีการเสียหายร้ายแรงเกิดขึ้น ภาษาไทยใช้คำว่า ขออภัยเถอะ แปลเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าတောင်းပန်ပါတယ် တောင်းပန်ပါและ ခွင့်လွှတ်ပါခွင့်လွှတ်ပါแปลได้ว่า ขอให้ยกโทษเถอะนะคะ ปกติการขอโทษคำสองแบบนี้ใช้พูดพร้อมกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆในการขอโทษแบบนี้ว่า ขอให้ยกโทษที่ทำจานแตกไป ขออภัยเถอะ พูดว่าပန်းကန်ကွဲသွားတဲ့အတွက်ခွင့်လွှတ်ပါတောင်းပန်ပါတယ်ပန်းကန်ကွဲသွားပါတယ်เพราะทำให้หนังสือของคุณหายไป ขออภัยเถอะ พูดว่าရှင့်စာအုပ်ပျောက်သွားအောင်လုပ်မိလို့တောင်းပန်ပါတယ်ရှင့်စာအုပ်ပျောက်ရှင့်စာအုပ်ပျောက်သွားအောင်လုပ်မိလို့တောင်းပန်ပါတယ်เพราะทำให้โทรศัพท์ตกแตก ขออภัย ยกโทษให้ด้วยเถอะ พูดว่าဖုန်းကျကွဲအောင်တောင်းပန်ပါတယ်ခွင့်လွှတ်ပါဖုန်းကျကွဲအောင်လုပ်မိလို့တောင်းပန်ပါတယ်ခွင့်လွှတ်ပါเพราะทำให้เสื้อผ้าของคุณสกปรกไป ยกโทษพูดว่าရှင့်အဝတ်ကိုပေအောင်လုပ်မိလို့တောင်းပန်ပါတယ်ရှင့်အဝတ်ကိုပေအောင်လုပ်မိလို့တောင်းပန်ပါတယ်นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ဟာဆိုင်ကယ်နဲ့တိုက်မိပြီ
အမလေးကယ်ပါဦး
တောင်းပန်ပါတယ်ခင်ဗျအတင်းချိုးဝင်လာတဲ့ကားကိုရှောင်လိုက်ရလို့ပါ
လမ်းပေါ်မှာတက်လျှောက်နေတဲ့ကျမအပြစ်လဲပါပါရှင့်
ဘယ်ထိသွားသေးလဲဗျစိတ်မကောင်းပါဘူး
ခြေထောက်နာလိုက်တာခြေထောက်အရိုးကျိုးသွားလားမသိဘူး
ထပ်ပြီးတောင်းပန်ပါတယ်ကျွန်တော်ကူပြီးတွဲထူပေးပါရစေ
ကျမလည်းမှားတာပဲခွင့်လွှတ်ပါရှင့်ကျမလည်းမှားတာပဲခွင့်လွှတ်ပါရှင့်
ကျွန်တော်ဆေးရုံကိုလိုက်ပို့ပေးမယ်ခင်ဗျ
အားနာစရာကောင်းလိုက်တာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကား
အတဖြာအပြစ်တင်။
มกาတတ်ဖျာအပြစ်တင် แปลตรงได้ว่า รำไม่เป็น ยกความผิดให้เสือ คำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือมกะแปลว่าไม่รำตะแปลว่าไม่รำตะแปลว่าทำเป็นหรือทำได้ พยาแปลว่าเสือ อပြစ်တင်แปลว่า กล่าวโทษ หรือโทษความผิดนะคะ ความหมายของสุภาษิตนี้คือ ทั้งที่ตนเองไม่เป็น แต่กลับไม่ยอมรับ และโทษผืนเสือนะคะ เปรียบได้กับคนที่ไม่มีความสามารถทำอะไรไม่สำเร็จ แทนที่จะรู้ตัว หรือกล่าวโทษตัวเอง กลับโยนความผิดให้คนอื่น หรือยังอื่นๆ หรือยังอื่นแทนนะคะ เหมือนกับสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่า รามไม่ดี โทษปี โทษกลองนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ เรื่องการขี่ได้หมดลงแล้วนะครับ พบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตูซาหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါခင်ဗျ
สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุ